เช้านี้นะคะเพื่อนๆน้องบูลินล่าก็มานั่งรอคุณตาเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆแต่ว่าคุณตาไม่มานะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ น้องบูลินล่าก็เลยนั่งรอคุณตาไปเรื่อยๆค่ะ หนูนั่งรอคุณตาเหรอคะลูก ป้าดวันนี้ได้ชุดใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่ซื้อชุดใหม่ให้ด้วยนะคะ นางก็คิดว่านางสวยที่สุดในโลกแล้วนะคะ ตอนนี้ ว่าเสื้อตัวเก่าของนางโดนอาชิล่ากัดนะคะ นี่เพิ่นคิดว่าเพิ่นงามคักแหละได้พี่น้องมึงนะ คิดว่าเพิ่นงามที่สุดในโลกแล้ว เจ๊มึงอย่ามากัดนะเว้ยเจ๊ ชุดใหม่กูนะเว้ยเจ๊เนี่ย แม่ซื้อให้ใหม่เลย นี่ จ่วยไหมคะเพื่อนๆดูหน้าค่ะ คิดว่าเพิ่นจ่วยคักได้ค่ะนี่ ป้าดเดินออกมาตกใจเบิดนึกว่าผู้สาวบ้านใดนะพี่น้อง นึกว่าโตอีหยังแหม่พี่น้องคือจังจระเข้ค่ะ เบิ่ง มุมนี่ก็คือแจงไอ้ไอ้หนูพุกค่ะพี่น้องนะแต่เฮาแต่งตัวให้งามๆจังซี่หล่อนมักคักได้พี่น้องหล่อนก็สิคิดว่าหล่อนงามที่สุดในโลกแล้วนะ นี่เพิ่นได้ชุดใหม่นะ อุ๊ยจ๋วยจังเลยลูกอุ๊ยจ๋วยว่ะ ใครซื้อให้วะเนี่ยจ๋วยมากเลย อะจ๋วยมากเลยค่ะลูก วันนี้ฝนตกนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยลงสีก็ยังไม่ได้ไป ไก่ก็ยังไม่ได้ไปเกียร์ เกียร์แต่หมาแล้วก็แต่งตัวให้หมานะคะ จีนั่งยองไม่ต้องมาทำชุดใหม่เขาเลยนะ ชุดใหม่นะเว้ยจี หยุดเลยนะไอ้จี นี้จ่วยนะเว้ยจี นี่กูจ่วยไหมจีแม่ซื้อให้ใหม่เลย จ่วยว่า จีไม่จ่วยเลยอ่ะ จีไม่ได้ใจเจื้อเลย จีไม่อยู่เฉยๆเลยหมู่ว่านได้พี่น้องอีแค่มันแลนตากับยายมาเปิดประตู มันก็เลยแลนไปบันคำอีตุ่ม แล้วพ่อใหญ่ต้อยก็เลยจับซอย ขี่รถมีโอน้ำแลนเร็วกว่ารถเลยตัวนี้พี่น้องแม่ มึนโพดมึนโพดได้พี่น้องมึงแม่แม่ เวลาเขาไปจับมันกับอยู่ซื่อๆไอ้จี้ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องเลยนะจี้ ไม่ต้องมากัดเจื้อเลยนะ วันนี้จ่วยไว้จี้ วันนี้กูจ่วยมากจี้ดูหน้ากูก่อนจี้โอ้ยกูได้ใจเจื้อจ่วยแม่ถือให้กูเว้ย จ่วยมากเลย หยุดเลยเด้อจีเอ้ย บางคนก็จะสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่แต่งให้ตัวเตี้ยๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวเตี้ยๆมันบ่อยู่ซื่อๆก็คือจั่งเห็นนี่แหละมันเป็นหมาที่มึนมาก แต่ตัวบูลินลานี่ก็จะเป็นหมาที่น่ารัก เป็นหมาที่อยู่ซื่อๆ เวลาเราใส่แต่งตัวงามๆให้ก็สินั่งอยู่ซื่อๆนะคะเพื่อนๆ นั่งแบบนี้เป็นหมาหน้าเดียว ก็จะเป็นหมาที่หูมากก็เลยเป็นตาฮักนะคะ เจ๊ไม่ต้องเลยนะเจ๊ อย่ามาทำเจื้อกูเลยนะเจ๊เอ้ย แม่หามาให้ใหม่อะเนี่ย ชุดใหม่เลยสีแดงด้วยเนี่ยอะจ๋วยจริงๆโอ้ยพ่อใจได้พี่น้องแม่ได้นุ่งเสียใหม่นี่ ได้เสือใหม่โอ้ยงามงามงาม นอนนะลูก เพื่อน หักหักได้นี่ จ๋วยลูกจ๋วย
เกือบว่ามันแล่นไปหม้องไอ้หนองบักแซวหม้องพ่อใหญ่จานตก ถ้ามันแล่นไปหม้องหั้นคือบ่นำเลยนะคะ เพราะว่าย้าน นี่มันแล่นมันแล่นไปทางนาอ้ายเหลี่ยมโฮมสเตย์เอดวง แล้วมันก็แล่นผ่านนาพ่อใหญ่เหว แล้วมันก็แล่นผ่านนายายเขียว แล้วมันก็แล่นไปหม้องนาพ่อใหญ่ต้อย แล้วมันก็แล่นลงไปในหนองไปว่ายน้ำ แล้วพ่อใหญ่ต้อยก็มาจับช่วย แล้วบัดทีนี้ก็จับใส่กระสอบมัดปาก มัดปากแล้วก็เอามาขึ้นเทิงรถมีโอ บัดก็ขี่มาฮอดเรือนพี่น้อง จักแม่นอิหยัง